สวัสดีค่ะสำหรับคอกาแฟนะคะ แนะนำว่าให้ไปหาตัว InCoffee นะคะมาติดไว้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันนะแต่ว่ารสชาติเนี่ยดีมากๆเหมือนอย่างที่เราแบบทาน กาแฟแบบ 3 in 1 เลยนะคะ แล้วก็สามารถชงได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ1ซองเนี่ย 60 แคลเท่านั้นเองนะคะทำไมวันนี้ตัว InCoffee นะถึงช่วยเรานอกจากมีรสชาติที่ดีไขมันน้อยน้ำตาลน้อยแล้วเนี่ยยังช่วยเราในส่วนของการลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะทำไมถึงบอกว่า InCoffee เป็นตัวช่วยนะคะต้องมาดูกันก่อนว่าการที่วันนี้ตัวเรานะมีน้ำหนักตัวที่เยอะ หรือน้ำหนักตัวที่เกินเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เกิดจาก 3 อย่างเนาะนะคะอย่างแรกก็คือเรากินเข้าไปเยอะนั่นเองนะคะ ซึ่งในตัว InCoffee เนี่ยก็จะมี ส่วนผสมนะคะที่ช่วยให้เราเนี่ยไม่อยากทานจุบจิบด้วยระหว่างวันนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือไขมันที่เราทานเข้าไปเนาะคือคนเราเนี่ยจะไม่ทานข้าวเลยมันก็ไม่ได้ แล้วบางทีถ้าต้องมาเลือกทานมากๆเนี่ยบางทีมันก็วุ่นวายใช่ไหมคะแต่วันนี้ในมื้ออาหารที่เราทานเข้าไปแน่นอนมันก็อาจจะมีไขมันใหม่ที่เราเติมเข้าไปอีกนะคะซึ่งใน InCoffee เนี่ยก็จะมีส่วนผสมนะที่ช่วยเขาเรียกว่าทำให้ไขมันที่เราทานเข้าไปเนี่ยนะคะ ไม่ดูดซึมไปใช้นะคะ อย่างที่ 3 ก็คือไขมันเก่านะคะที่เราสะสมมาแต่ไหนแต่ไรนะตามต้นแขนขาร่างกายหรือรวมถึงภายใน เช่น ในตับเราก็มีไขมันด้วยนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีส่วนผสมอีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่จะช่วยนะคะให้ไขมันตรงเนี้ยเผาผลาญออกไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นซองเล็กๆอย่างนี้คุณภาพไม่เล็กเลยนะคะ รีบไปหามานะคะ InCoffee ค่ะ